ฝันเมื่อคืนนี้
ตัวไหนละลุง
ปรี
เอาละลุง
อันนี้ลุงเขียนอะไรครับทุกคน
นี่นะลุง ปู่นะลุง
บอกเลขมันว่าบอกเลขมันว่า ยังนี่ศูนย์ แปดสอง ศูนย์สี่
เลขนะคะที่ลุงเขียนไว้ในคืนนะคะ
เออมันเห็นอีกแล้ว
นี่แปดสองศูนย์นะคะ แปดสองศูนย์
เอาครับ ตอนนี้ครับก็ผมเห็นแล้วนะมันเป็น
ลุงเขียน หวยไว้ให้นะคะนี่
แปดสองนะครับ
อันนี้แปดสองนะคะ
สี่นะครับ
แล้วตรงนี้ก็เป็น
แปดสองศูนย์สี่นะคะ
ศูนย์สี่นะครับ
ลุงเขียนให้
ลุงพลเขียนให้นะครับ
ไปตีความตัวทีนะครับให้เบิ่ง
นะฮะ
ให้ดูเฉยๆนะคะ แล้วแต่จะไปคิดเอง
เอานะครับดูเองครับ
นะคะ
เอฟ ซีนะฮะ
ดูกันเองนะคะแปดสองศูนย์สี่นะคะ ดูกันเองนะคะ ลุงเขียนให้นะคะ
เห็นไหมครับผม
ลุงเขียนให้นะคะ
ของวันนี้เลยนะครับผมนะล่าสุดเลยนะเอาโทรศัพท์อยู่นะ
น้อยสวัสดีค่ะ
เขากำลังคุยกับ เอฟ ซี อยู่ เดี๋ยวให้เขา ผมยืนดูกล้องนี่ก่อน
เดี๋ยวจะเขียนให้นะคะ สาธุแล้วใช่ไหมคะ ถวายว่า ปู่ท่านขึ้นมาแล้วไม่มีพลัง เพราะว่าของเส้นไหว้จะเอาไปทางนั้นหมด
ไปทางนู้นคือไปทางไหน
ไปทางโดมค่ะทางโดม แม่โสระพีเขาบอกว่าไม่ค่อยมีแรง ถ้าเขาอยู่นู่นนะเขามีแรง ถ้าถวายนี้นะเขาจะมีพลังมากเขาบอกให้ ลูกชายเขาน่ะคือชัยพล ให้มายกถวายให้พ่อหน่อย แล้วเขาก็ร้องไห้ บอกว่าฝากแม่คำใสด้วยเด้อแต่ก่อนแม่คำใสก็เป็นแฟน ค่อยนี่แหละ ดูแลลูกด้วยนะเขาบอก บอกอย่างนี้ก็เลยตื่นเช้ามาก็เขาบอกจะกินสาลี ป้าก็เลยไปซื้อให้
ค่ะ
ก็เลยมาถวาย
ทำไมวันนี้เราเลือกเป็นผลผลไม้กับของหวานนะคะป้าคำใส
เพราะว่าเขาว่า ลูกเขาน่ะกินแต่ของไม่ได้กินหวาน เขาเลยอยากให้ชีวิตของชัยพล มีความหวานบ้าง
อืม ค่ะธูปสามสิบหกดอกมีนัยยะไหมคะป้าคำใส
ไม่รู้สามสิบหกดอก
ธูปสามสิบหกดอก
อ๋อคืออันนี้คือแฟนคลับบอกมา ว่าต้องจุดสามสิบหกดอก อืมแต่ว่าที่เลือกเป็นของหวานก็เพราะว่าชีวิตลุงพลจะได้หอมหวานอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหมคะ
เห็นผมมานานแล้ว
อืมอืมอืมแต่ป้าคำใสเขาก็บอกว่าป้าคำใสเป็นเป็นอ่าเป็นเป็นแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาบอกว่าอย่างนั้น
อืม
เขาบอกว่า ให้ทำให้ชัยพลหน่อย เพราะว่าแต่ก่อนน่ะเจ้าเป็นแม่เขา มาเกิดบนนี้เขาก็เหมือนกันเขาเป็นลูกสุดท้อง
เขาเขานี่ก็คือแฟนคลับที่มาบอกที่ฝัน
ไม่ไม่ค่ะ พ่อปู่ปาริจิตค่ะ
อืม
เขาอยู่ในนี้แหละเขาบอกว่า เรามาตั้งนานแล้ว บอกว่าไม่มาสักทีมีแต่ไปไปไป ไม่อยู่บ้าน
ก็เลยเขาก็เลยฝากป้าคำใสดูแลลูกเขา
จ้าเขาบอกว่าฝากหน่อยนะ คนนี้น่ะเขาดื้อมาก ไม่ให้มาเขาก็มาเกิดอยู่ที่นี่ เขาบอกว่าอย่างนี้ ก็ความฝันนะ
ความเชื่อของแต่ละคนเนาะป้าใสเนาะ
จ้า ป้าก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ค่ะ อย่างอย่างเราเป็นความเชื่อเราก็เชื่อเนาะป้าเนาะ
โอ้ลำอะไรแมงกะบี้วันนี้นั่น
ยังไม่ลำนะยังไม่ลำ
ทำไมดราม่า
สวยไหมร้านย่าชีนะครับโปรโมทให้ย่าชี ไปไหนแล้วครับ
จับเอานะคะ
ไม่เจ้าจังหวัด
เข้าใจไหมครับนะครับว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นนายพลนายกรัฐมนตรีนะครับหรือใครก็แล้วแต่สามารถเข้าพบได้หมดนะครับไม่เกี่ยวว่าคุณต้องแบบ
ไปกับใครหนู หนูไปกับใคร
ต้นแบบของประชาชนเขาเป็นที่พึ่งพาของประชาชน เขาต้องต้อนรับคุณอยู่แล้วนะครับอย่าไปเชื่อความชั่วคราวของที่อื่นเข้าใจไหม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำความเข้าใจ
โรงทานผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นิ่มโรงทานผู้ใหญ่นิ่มนะคะวันนี้ โรงทานผู้ใหญ่นิ่มจ้า
ก็คือมาตราเนี่ยครับใหญ่เลยนะครับเพื่อให้เห็นแค่นี้ครับ ทำไมถึงต้องคาดเพราะว่ายามมีประเด็นกฎหมายเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะบอกว่าเราทำตามกฎนะครับ นะครับอาจจะ
โอ้ยสุดนะฮะ จริงๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกี่ยวใจจำลองนะ อร่อยไหมครับจำลอง
แมงกะบี้ แมงกะบี้ยายฝากด้วย ยายสมรค่ะยายสมร
โอ้ยสมอนนะครับยายสมอน ชาแนลนะครับผมนั่งคู่กับจำลองเลยนะฮะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวแมงกะบี้ไปกิน
เอาดูแมงกะบี้นะคะแมงกะบี้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ค่ะ
เอ๊ะผมไปกินนะไปกินนะนี่ยัง ในบ้านนอกทุ่งไงครับมาเจออยู่
มีอะไรนะ ทุกคนรู้อะไรใช่ไหม โอเคเนาะนะครับใครที่มาทีหลังยูทูบเบอร์ที่มาทีหลังก็
ใช่กันจะไปแล้วนี่
มันปกป้องพวกคุณ
ก็นั่งโลกค่ะ
นะ
ค่อยจะไปร้านส้มตำ
ขอบคุณ
ไม่มีวันนี้เนี่ยไม่มีเน็ตโดนตัดแล้ว ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันก็พวกตันตันพวกที่เขาใช้อยู่ที่นั่นใช้ไม่ได้สักคน ยังไงเขาใช้ไม่ได้สักคนจนจนไอ้นั่นวิ่งไปบ้านแม่แม่อะไรนะ ยาชีหนุ่มเขาไปลงคลิปอยู่บ้านยาชีเมื่อกี้ บ้านไม่มีเน็ต ของคอยที่ลง ไม่รู้ บางหันไหนเสือไปแลนไปบ้านยาชี มันลงมาได้ มันเลยไปบ้านอาชีมา
เอาแม่พี่ใหญ่ครับอยากกินอยากกินด้วยนะฮะ
ยังเหรอ
รอในคืนนะ บอกให้จากกีด้วย จากจากกีมองจากกีฮะ ครับ จากกีเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ
จากกีดีกว่า
เส้นจัดเลยครับชอบ